สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC มาเที่ยว มาเลาะอีกเนาะครับพี่น้อง มาเฮ็ดบุญเนาะครับพี่น้องเนาะ สายบุญครับ สายบุญครับ เข้าวัดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าวัดศรีสะอาดครับพี่น้อง อำเภอหนองพอกครับ จังหวัด101ครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง ก็ยังระยะทางก็ประมาณจัก3 โลเนาะครับ ก็สิฮอดเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่วัดครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังมาฮอดหน้าวัดเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิเลี้ยวซ้ายเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง วัดศรีสะอาด ช่วงนี้กำลังเข้ามาประตูโค้งนะครับพี่น้อง เนาะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บริเวณวัดศรีสะอาดเนาะครับพี่น้อง จังหวัด101ครับ อำเภอโพนทองครับพี่น้อง วัดเพิ่นก็สิเป็นวัดบ้านเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ตกแต่งเฮ็ดให้เป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง นะครับ เป็นวัดงามอีกวัดหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็จะมีขอนตะเคียนครับพี่น้อง ใครอยากได้โชคได้ลาภ ได้นั่นได้นี่ครับ เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ผู้เขาเจ้าตัดไม้อยู่เทิงน่ะ ปู้น
ดึงเขาเจ้าถ่ายเขาเจ้า
นะครับพี่น้อง นี่คือวัดศรี โอ้ เครื่องอันนี้นะ มันพ่นควันนี่ เครื่องพ่นควันนี่
เจ้า พวกนี้มากำลังข้าวครับ
ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นสวนพญานาคเนาะครับพี่น้องเนาะ ของวัดศรีสะอาดครับ อำเภอโพนทองครับ จังหวัด101ครับพี่น้อง องค์พญานาคเพิ่นก็งามเด้อครับพี่น้อง มีน้ำตก มีหมอกพร้อมเด้อครับพี่น้อง มีหงส์หลายอย่างเนาะครับ พญานาคเพิ่นก็งามเด้อครับพี่น้องเด้อ มีน้ำตก มีนั่นมีนี่นะครับ เป็นสวนครับพี่น้อง สวนอาดิดาสบ่ เขาเจ้าเอิ้นสวนอาดิดาสเนาะครับพี่น้องเนาะ เด้อครับพี่น้องเด้อ งามเด้อครับ นี่คือบริเวณพญานาคเนาะครับพี่น้องเนาะ ตรงพี้ก็สิเป็นสระครับพี่น้อง เป็นสระครับพี่น้อง สระเพิ่นก็ปล่อยปูปล่อยปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นวังพญานาคก็แม่นได้เนาะครับพี่น้องครับพี่ งามเด้อครับเด้อพี่น้อง เฮาก็สิลอดพญานาคไปอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ งามเด้อครับพี่น้อง เป็นลูกแก้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ใต้น้ำอีกเลย
ใต้น้ำด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่วัดศรีสะอาดเด้อครับพี่น้อง กับลุงฤทธิ์ครับพี่น้อง อำเภอโพนทองครับ โพนทอง หนองพอก
จ้ะ
จังหวัด101ครับพี่น้อง งามๆ ผู้ใดห้องน้ำอันนี้ไหม โอ้ ห้องน้ำ
เนาะ โอ้ ไปถ่ายห้องน้ำปะ
ไปหน่อยไหม